สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้จะมารีวิวคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ คาเฟ่อยู่ที่พิกัดคือฟาร์ม อาจจะมีสังเกตว่าจะมีดอกทานตะวันด้วย เพราะว่าจะทำเป็นคาเฟ่ทานตะวัน อือฮึใช่มาชมดอกทานตะวันอะไรงี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่แตงกวานั่นเอง สร้างเอง สร้างเองเออเอง เข้าจะมาตรงนี้ไป แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นตัวร้านเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวร้าน เข้าไปก็จะไม่มีอะไรมาก ก็เป็นร้านทั่วไป มีทีวีให้ดู มีที่นั่งรับประทานอาหาร มี bookshelf ใช่ไหม ใช่ bookshelf แล้วก็มีแคชเชียร์ แคชเชียร์ แล้วก็มีแบบใส่แก้วไวน์อะไรอย่างนี้ ใส่แก้วน้ำ แล้วก็ตรงที่ทำอาหาร แล้วก็ตู้เย็น ตรงนี้จะเป็นตู้ขายน้ำเนาะใครอยากกินอะไรก็มาซื้อได้ ใช่ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นที่นั่งอีกฝั่งหนึ่งโซนหนึ่งตรงนั้นก็คือห้องเล็กๆก็คือห้องน้ำเนาะ เป็นห้องน้ำเล็กๆอ่ะ ห้องน้ำ แล้วก็มีกระจก กระจกเงา แล้วก็โอ้โหกระโดดเชียวอ่ะประตูตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบ VIP ที่นั่ง VIP แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็คือตรงนี้เลยนะ คือที่นั่ง VIP มีสองที่อะไรก่อนน่าสงสารเนาะร้านนี้งบน้อย <laughs> ตรงนั้นก็จะมีแบบปลูกผักปลูกผักปลูกผักอะไรอย่างนี้ สวยงามร้านนี้ก็คือมีทานตะวันแล้วก็ปลูกผัก <laughs> แล้วก็งบน้อยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ ID นะครับสำหรับ ID นะครับ สามารถเอาไปประกอบฉากละครได้ทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้เครดิตด้วยนะครับ 51164967074116 ครับถ้าถามว่าสร้างนานไหมสร้างนานพอควรครับ เพราะว่าคิดนานมากนะครับอ่ะถ้าชอบก็อย่าลืม support กันด้วยการกดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย